ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องช็อปเปอร์ โอ้ยน้องกลัวหนูอ่ะวิวี่ ดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านนะคะ น้องเป็นปอม ปอมเมอเรเนียนผสมชิวาว่านะคะแต่มินมองแล้วเหมือนชิสุมากเลยแต่น้องหน้าออกปอมนะ ตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีคะบอส
ช็อปเปอร์
ช็อปเปอร์อ๋อเป็นแก๊งวันพีช
ช็อปเปอร์ ช็อปเปอร์ช็อปเปอร์ช็อปเปอร์
ดูน้องสำรวจบ้านใหม่ดูดู
ช็อปเปอร์เปอร์ เว้
ดู
แม่เมียว
ดูวิวี่วิวี่จะทับน้องแล้วอ่ะต้องรักกันไหมใช่ไหมเป็นพี่น้องกันใช่ไหมลูก ดูความอ้อนของน้องช็อปเปอร์นะคะ ดูน้องซุกข้างๆพ่อดูดิโอ้ยช็อปเปอร์ <laughs> น่ารักอ่ะ เอียงเอียงหัวฟังเสียงด่าโบ๊ทอะดูดิดู ช็อปเปอร์มองอ๋อวิวี่อ๋อทำความรู้จักน้องอืม อืม ดมน้องใหญ่เลย ช็อปเปอร์ เก่งมากเก่งมาก อันนั้นนั่นอันนั้นนั่นนั่น
เล็ก
เหตุผลที่เรารับน้องมาเลี้ยงเพิ่มนะคะเพราะว่าน้องโบ๊ทอะ ชอบน้องหมาเล็กแล้วก็ มิ้นเนี่ยคิดถึงลูฟี่กับนามิมากเลยนะคะก็เลยอยากได้น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมิ้นน่ะอยากได้หมาพันธุ์ชิสุแต่น้องอ่ะมีความสีเหมือนชิสุ ลักษณะเหมือนชิสุแต่ว่าแต่น้องอ่ะเป็นปอมผสมชิวาว่านะคะ เพิ่งไปรับน้องมาวันนี้เลยวันนี้วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะคะน้องกำลังจะสองเดือนน้องเกิดประมาณวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกห้านะคะ ดู เราก็เลยตั้งชื่อน้องเป็นแก๊งวันพีชขึ้นมาอีกนะคะน้องมีชื่อว่าช็อปเปอร์ หนูน่ารักไหมคะพี่พี่ <laughs>
เรียกฟังวะ เอาหน้ามาเอาหน้ามาเอา เอาเอาเอา ได้ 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 ได้
น้องตกใจโบ๊ท <laughs> หนีแล้วน่ะ น้องช็อปเปอร์ โอ้ยอ้อนอ้อนพ่ออ้อนพ่อ เพิ่งมานะคะ ก็ติดพ่อมากเลยอือหืออือหือ อือหืออ้อนเว้ย น้องช็อปเปอร์ ติดนั่งตักคนเนี่ยพี่บอยดูดิ แรกนะคะของน้อง ช็อปเปอร์กับน้องวิวี่ อ่ะเป็นพี่แล้วเนาะ มา กินเลยลูก มาวี่มา เอากินกินด้วยกันนี่ อืม อืมดูสิ <laughs> กินข้าวค่ะช็อปเปอร์ วิวี่กินใหญ่เลยดูดิ น้องช็อปเปอร์ยังเคี้ยวไม่เก่งเลยเดี๋ยวต้องอีกเดี๋ยวมื้อหน้าแม่แช่น้ำให้ลองกินดูก่อนถ้าหนูกินงี้ได้ก็ไม่ต้องแช่แล้ว อืม หลังจากกินอิ่มทั้งคู่นะคะ วิ่งมอมมากเลยอะลูก เล่นเลอะทั้งวันนะ น้อง น้องช็อปเปอร์จะหลับแล้ว อืมพี่น้อง